ค่ะจริงๆวันนี้มีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของการขอ ควบรวมกิจการอินเทอร์เน็ตบ้านระหว่าง AIS และ สาม บี บี ซึ่งวันนี้ สิบ พฤศจิกายนสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.เขามีการประชุมเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าดูเหมือนว่าข่าวนายกรัฐมนตรีข่าว Digital Wallet หมื่นบาทเนี่ยก็กลบข่าวต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ว่าจริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยวันนี้เราเลยชวนคุยในช่วงนี้เลยนะคะว่าทำไมกสทช.ควรยุติการควบรวมบริการอินเทอร์เน็ต ระหว่าง AIS และก็ สาม บี บี เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคคุณสารีอ่องสมหวังตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณสารีคะ
สวัสดีค่ะ ดรนงนาถค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จริงๆ ค่ะใช่ค่ะวันนี้จริงๆเรื่องใหญ่เรื่องโตก็คือเรื่องใกล้ตัวเรานะคะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ในบ้านที่ AIS กับ สาม บี บี เขาอยู่ในกระบวนการควบรวมค่ะก็เลยจะเรียนถามคุณสารีก่อนที่จะไปถึงผู้ที่จะต้องมา regulate หรือว่ากำกับดูแลเนี่ยคือถ้าเกิดการควบรวมเกิดขึ้นระหว่าง สาม บี บี และก็ AIS เนี่ยค่ะจะกระทบกับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านยังไงบ้างคะ
เอ่อขออนุญาตเรียนง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลยก็คือราคาจะแพงขึ้น เนาะราคาจะแพงขึ้น
นะคะ
เพราะว่า เอ่อ อันเนี้ยบทเรียนเนี้ยเห็นแล้วในกรณีการควบรวมกิจการของ True แล้วก็ ดี แท็ก นะคะ แล้วก็จากการที่สภา องค์กรผู้บริโภคทำข้อมูลร่วมกันกับ เอ่อ ดี วันโอวัน อ่า Policy Research เนี่ยนะฮะ เอ่อพบว่าผู้บริโภคในตลาดอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะต้องจ่ายราคาแพงขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ
คืออันนี้ก็คืออ่าเป็นราคาที่
้ก็เยอะอยู่นะ
เราอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้น หรือมันเหมือนกับย้อนไปเมื่อก่อนที่เรามีอินเทอร์เน็ตที่ราคาแพง คือต้องบอกว่าขณะนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแข่งขันกันมากจนกระทั่ง อินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยผู้บริโภคใช้งานได้ถูกลงกว่าเดิม ถูกไหมฮะ สมัยก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยเอ่อเรียกว่าเอ่อแพงเลย แล้ว
อืม
ไม่ได้มีทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะฮะ แล้วก็ตอนหลังอินเทอร์เน็ตบ้านก็
ต้องเป็นผู้มีอันจะกินนะถึงจะมีอินเทอร์เน็ตบ้านแต่ตอนนี้ก็คือราคานี่ก็ไม่แพงแพ็กเกจประมาณเท่าไหร่สี่ห้าร้อยสามร้อยกว่าบาทก็มีนะคะ
เออ ร้อยกว่าบาท สองร้อยห้าสิบ ยังมีเลย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยดีๆเนี่ยต้องอยู่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนว่าขณะนี้ เอ่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันแข่งขันกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่กสทช.กำลังจะดำเนินการหรือพิจารณาวันนี้ซึ่งทราบว่าเขายังพิจารณาไม่เสร็จนะฮะ แล้วก็ไปทอดกฐินเนี่ย
อืม
ก็ เอ่อ <laughs> ก็ เอ่อจะทำให้เรากลับไปมีราคาแพงขึ้นซึ่งซึ่ง จริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคเองก็ได้ เอ่อคาดการณ์นะว่าตอนนั้นที่ควบรวม True กับ ดี แท็ก เนี่ย ก็จะคล้ายกันก็คือว่า หลายคนก็บอกว่าเอ้ยดีดีเพราะเนี่ยทำให้มันพอฟัดพอเหวี่ยงกันก็คือ True กับ เอ เอส เนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันตอนนี้เลยเขาเลยรวมหัวกินโต๊ะผู้บริโภคสบายเลย
Yes อืม
นะซึ่งอันนี้เราก็กังวลว่ามันเหตุการณ์มันก็จะใกล้เคียงแบบนั้นขณะนี้ที่เรายังพอมีทางเลือก แล้วก็เอ่อต้องถือว่าบริการอินเทอร์เน็ตขณะนี้ยังมีความหลากหลาย
อืม
แล้วก็มีเอ่อทั้งอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ต เอ่อผ่านเอ่อโทรศัพท์มือถือก็ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเอ่อเรียกว่า เอ่ออินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยถ้าเราให้ สาม บี บี กับ เอ เอส รวมกันเนี่ยก็จะแข่งขันกันน้อยลงค่ะซึ่งอันนี้ก็ผู้บริโภคก็ได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าเขาแข่งขัน
มันจะเหลือประมาณสองเจ้าใหญ่ไหมคือ ต่อไปก็จะเหลือที่ควบรวมระหว่าง เอ เอส กับ สาม บี บี เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นเหมือน Market Leader เป็นเจ้าใหญ่แล้วก็จะ มาอีกเจ้าหนึ่งก็คือ True
ถูกต้องค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นรายเล็กรายย่อยหมดเลย
แล้วก็ อ่าแล้วอินเทอร์เน็ตมันก็เจ้าที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตมันก็จะไปอยู่กับเจ้าที่เป็นบริการโทรคมนาคมมากขึ้น
อืม หมายถึงว่าค่ายมือถือทั้งหลายใช่ไหมคะ
ก็คือโทรศัพท์ ใช่ค่ะใช่เพราะนั้นมันก็จะกลับไปอยู่กับสองค่ายนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราเองก็คิดว่าไม่อยากจะเห็นแต่แน่นอนเรียนคิดว่า
อืม
ประเด็นที่สำคัญ เอ่อมากกว่าดุลพินิจของกสทช.ก็คือวันนี้เรารอดูว่ากสทช.จะใช้อำนาจของตัวเองไหม
อืม
คือคราวที่แล้วที่ควบรวมกิจการ True กับ ดี แท็ก เนี่ยกสทช.ไม่ได้ใช้อำนาจตัวเองเลย
อืม
เอ่อดำเนินการในระดับของการรับทราบจากสำนักงาน
อืม
เนาะเรียกว่าสำนักงานสั่งอะไรมากสทช.ก็รับทราบแล้วดำเนินการตามนั้นคะแนนเท่ากันก็ไปลงมติเพิ่มด้วยซึ่งอันนี้
อืม
นักกฎหมายจำนวนมากก็บอกว่าอาจจะขัดต่อกฎหมาย นะคะที่ลงคะแนนซ้ำคือเนื่องจากว่า กสทช.เนี่ยมีเงื่อนไขที่แตกต่างจากหน่วยงานอื่น เวลาการลงคะแนนเนี่ยต้องได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งก่อน คือเรียกว่าถ้าไม่ได้เกินกึ่งหนึ่งคุณจะ เอ่อ มันก็เหมือนกับไม่ผ่านคะแนนเท่ากันแล้วไปเติมเนี่ยมันไม่ได้มันไม่เหมือนกับการลงมติของหน่วยงานทั่วไป นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็หวังว่าวันนี้ที่เขาจะพิจารณาเนี่ยเขาจะใช้อำนาจของตัวเอง ทำไมถึงบอกว่าเขาควรจะใช้อำนาจเพราะว่าบริษัทเนี่ย เขาก็ขออนุญาตมาที่กสทช.เพราะฉะนั้นเอ่อกสทช.ก็ควรที่จะใช้อำนาจของตัวเองซึ่ง ในกรณีของ True เนี่ยมันสะท้อนชัดว่ากสทช.ไม่ได้ใช้อำนาจทำในระดับของการรับทราบการควบรวม
อืม คือจริงๆคือการการควบรวมกิจการนี้คนที่จะ อนุมัติให้ควบรวมได้คือหน่วยงานไหนบ้างคะ
คือคืออย่างนี้ค่ะจริงๆมันก็มีกฎหมาย แข่งขันทางการค้าอีกหนึ่งฉบับนะคะแต่ว่ากฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยเขาก็อ้างว่าถ้าเป็นกิจการเฉพาะ
อ่า ค่ะ
คือมีพระราชบัญญัติเฉพาะเนี่ย ก็ขอให้หน่วยงานที่กำกับดูแลเป็นคนดำเนินการ แต่คล้ายๆกับไอ้เรื่องการควบรวมโทรคมนาคมเนี่ย
อืม
มันมีแต่คนเกี่ยงว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ เอ่อ
อืม
ไอ้คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าบอกว่าเอ่ออยู่ในอำนาจของกสทช
ไม่มีใครไม่มีใครอยากจะเป็นเจ้าภาพ อืม
กสทชก็บอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจเป็นอำนาจของสำนักงาน
ค่ะ
เนาะซึ่งซึ่งเราก็บอกว่าเอออย่างวันนี้ถ้าเขาไม่ใช้อำนาจอีกเนี่ยเอาไปให้รัฐมนตรีดีอีดำเนินการเลยไหมซึ่งเป็นคนกำกับดูแล กระทรวง เป็นคนกำกับดูแลสำนักงานกสทชโดยตรงเพราะฉะนั้นคือดิฉันคิดว่ากิจการเหมือนที่เคยเรียนคุณนงนาถว่ากิจการระดับแสนล้านเนี่ย ไม่มีใครที่จะดูแลเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วเพราะฉะนั้น
อืมจริงๆกสทชก็มีกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่าคะคุณสารีคือกฎหมายเอ่อ
อินเทอร์เน็ตก็
องค์พรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับ การประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุ โทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา ยี่สิบเจ็ด ข้อ หก หรือเปล่าคะที่บอกว่ากสทชต้องกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคมเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับบริการที่ดี รวดเร็วถูกต้องและเป็นธรรม และก็ข้อ สิบเอ็ด ระบุว่าต้องกำหนดมาตรการเพื่อให้เกิดการผูกขาดไม่ให้เกิดการผูกขาดหรือก่อความไม่เป็นธรรมในการแข่งขัน ใช่กฎหมายฉบับนี้หรือเปล่าคะ
เออคือ เป็นฉบับที่คุณนงนาถพูดถึงเลยแล้วก็จริงๆ
อืม
เอ่อกสทชมีอำนาจเต็มในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้แต่กสทชกลับไปอ้างว่า เอ่อตัวเองไม่มีอำนาจแล้วก็
อืม
เอ่อในอดีตเนี่ยอาจจะ เอ่อไม่ได้ใช้อำนาจแต่ว่าเอ่อก็ต้องคิดว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นการ ไม่ได้เป็นการควบรวมกิจการประเภทเดียวกันมันเหมือนกับบริษัท แม่กับบริษัทลูกอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนคิดว่าตรงเนี้ย
ค่ะ
ยังไงถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปดูเนี่ยก็มีคนคัดค้านมากมายว่าเขาไม่ควรจะอนุญาตให้ควบรวมซึ่งเช่นเดียวกันนะฮะเรียนคิดว่าถ้าควบรวมแล้วต้องตอบคำถามได้ว่าผู้บริโภคได้ประโยชน์ยังไงกสทชต้องมีเหตุผลพอ ว่าผู้บริโภคได้ประโยชน์อะไรเราจะมีอินเทอร์เน็ตที่ถูกลงยังไงซึ่งอันนี้ต้องต้องตอบคำถามได้คือไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกว่าเอ๊ะอันเนี้ยไม่ใช่หน้าที่ฉันเป็นหน้าที่ของสำนักงานเพราะฉะนั้นกสทชทำอะไร ถูกไหมฮะกสทชทำอะไรขณะนี้ภาพที่สาธารณะเห็นการทำงานของกสทชก็คือกสทชประชุมไม่ได้
อืม อืม
ไม่สามารถประชุมได้อีกฝ่ายขอตั้งวาระประชุมกสทชที่เป็น ประธานเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้ตั้งวาระ ประธานจะประชุมอีกฝ่ายก็ไม่ได้เข้าประชุมเพราะนั้นกสทช.เรียนไม่เห็นว่ากสทช.ทำหน้าที่มาหลายเดือนเนาะ
อืม
ด้วยด้วยความขัดแย้งภายในของกสทช.เองซึ่งอันนี้กสทช.ก็ต้องตอบสังคมเองแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยกสทช.ก็บอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจแต่ขณะที่ คนอื่นนักวิชาการกฎหมาย เอ่อ ที ดี อาร์ ไอ นักวิชาการอิสระหลายสำนักเลยหรือแม้กระทั่งสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็ยืนยันว่ากสทช.มีอำนาจหรือ คณะกรรมการอนุกรรมการที่กสทช.ตั้งขึ้นมาเองก็บอกว่ากสทช.ก็มีอำนาจอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันก็
อืม
ตลกที่
จริง อืมใช่
คุณไม่ทำหน้าที่ของคุณนะฮะซึ่งอันนี้ต้องต้อง
ก็คืออย่างที่เรารู้กันนะว่ากสทชเนี่ยเอ่อที่ภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นคนก็เป็น regulator ใช่ไหมคะเป็นผู้กำกับดูแล ในเรื่องกิจการวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม และจะมาบอกว่า ไม่มีบทบาทไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจได้ยังไงนะคะมันคือต้องต้องรอใช่ไหมคะวันนี้ก็คือเขายังไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมคะประชุมวันนี้
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อเช้าเนี่ย คุณสุพิญญากลางนรงค์นะคะซึ่งตอนนี้คุณสุพิญญาเป็นอดีตกสทช.แล้วก็
อดีตกสทช ใช่ไหมคะ ค่ะ
คุณสุพิญญาเนี่ยเป็น ประธานอนุกรรมการ ด้านสื่อและโทรคมนาคมของสภาองค์กรผู้บริโภค ไปกับ รองเลขาธิการของสภาองค์กรผู้บริโภค
อืม
แล้วก็ไปกับกรรมการนโยบายสภาองค์กรผู้บริโภคอีกสองคน
อืม
อีกสองคนนะฮะเพื่อที่จะไปพูดคุย
อืม
ยื่นจดหมายให้กับกสทช.ว่าขอให้ทำหน้าที่แล้วก็ไปท้วงติงจริงๆก็ต้องเรียนว่าไปท้วงติงท่านประธานด้วย เพราะท่านประธานเนี่ยออกมานอกหน้าเกินไปหรือไม่ซึ่งอันนี้ก็ต้องถามท่านนะฮะว่าท่านบอกเลยว่าท่านไม่มีอำนาจ
อืม
ยังไงก็ต้องพิจารณาเหมือนเดิมซึ่งการพูดแบบนี้เนี่ยมันชี้นำคณะกรรมการกสทช.ท่านอื่นๆหรือเปล่า แล้วก็มันถูกต้องไหมที่ท่านประธาน ไม่เตรียมการที่จะไม่ใช้อำนาจเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหาในอดีตเนี่ยก็ ขอให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยดำเนินการไปเนื่องจากว่า ก็มีประเด็นที่ฟ้องคดีกันอย่างน้อยจากสองหน่วยงานคือทั้ง สภาองค์กรของผู้บริโภคและก็มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่เราอาจจะเพิ่งรับทราบกันว่า ศาลเนี่ยรับให้คำฟ้องของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ย ให้เดินหน้าได้นะฮะศาลปกครองสูงสุดเนี่ยยืนยันว่าการฟ้องคดีของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยก็
อืม
มีสิทธิ์ที่จะฟ้องแล้วก็ให้เดินเดินหน้าไปได้แล้วขณะนี้เรียนคิดว่า คนจำนวนมากก็สนับสนุน ไม่ว่าจะสภาองค์กรผู้บริโภคหรือมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยเพราะว่าเห็นผลกระทบที่ชัดเจนที่เกิดขึ้น ของบริการโทรคมนาคมแล้วนะคะอย่างเช่น
อืม
เอ่อไม่แน่ใจนะฮะว่าคุณนงนาถใช้ยี่ห้ออะไร
อันนี้คือหมายถึงว่าการควบรวมระหว่าง
เอ่อ
True และ ดี แท็ก ใช่ไหมคะที่ก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผลที่ออกมาเป็นยังไงนะคะว่า
ใช่
เป็นสิ่งที่สภาก็เคยตั้งข้อสังเกตและเป็นไปตามนั้นเหรอคะ
ถูกต้องค่ะขณะนี้อย่างเช่นคนที่จะใช้แพ็กเกจราคาถูกเนี่ย เอ่อเอ่อต้องบอกว่าแพ็กเกจราคาถูกเนี่ยหาไม่ได้
อืม
คือก่อนหน้านี้เราอาจจะมีแพ็กเกจเก้าสิบเก้าบาท นะฮะเอ่อเรามีแพ็กเกจเก้าสิบเก้าบาท เรามีแพ็กเกจที่เรียกว่าราคาพื้นฐาน
อืม
เอ่อราคาพื้นฐานหรือว่าเรามีแพ็กเกจที่ เอ่ออาจจะเรียกว่าไม่แพงมากแต่ขณะนี้ เอ่อแพ็กเกจเหล่านี้หายไปแต่แน่นอนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ่อเดิมเอ่อบางเจ้าอาจจะเน็ตอืดตอนนี้เน็ตอาจจะดีขึ้น เอ่อ มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคอย่างเช่นเอ่อสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็มีเรื่องร้องเรียนเลยว่า เอ่ออยู่ดีๆผู้บริโภคก็ถูกเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจโดยที่ไม่ได้เป็นผู้ร้องขอซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาฝ่ายเดียวแล้วก็
อืม
เอ่อไม่ ไม่สามารถบังคับให้ผู้บริโภคต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ตามที่เขาเปลี่ยนแปลงให้กับผู้บริโภคได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืมค่ะ
สัญญาที่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นผู้บริโภคไม่จำเป็นต้องจ่ายตามแพ็กเกจที่ถูกเปลี่ยนแต่แน่นอนผู้บริโภคก็มีภาระนะฮะก็คือว่าคุณก็ต้องไปร้องเรียน
ถ้าไปโรงเรียนถึงจะได้
แล้วใครจะลุกมาดูว่าเอ้ยแต่ละเดือนเราจ่ายค่าโทรศัพท์เท่าไหร่ซึ่งก็มีคนน้อยถูกไหมฮะที่จะลุกขึ้นมาดูแล้วขณะที่
ค่ะ
กิจการเหล่านี้มันเป็นระดับเรียกว่า สิบเอ็ดล้านสิบสองล้านสิบสามล้านซึ่งขณะนี้ถ้ารวมทั้งหมดของ True และ ดี แท็ก เนี่ยก็สี่สิบเก้าล้านนะฮะเพราะเอ
อืม
เอส ประมาณสี่สิบแปดล้านสามล้านเป็นของเอ็น
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าล้านเลขหมายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าคือเหมือนว่าตอนนี้คุณสารีกำลังพูดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือการควบรวมระหว่างค่ายมือถือ
ที ค่ะ
True และ ดี แท็ก ควบรวมไปแล้วและผลที่เกิดกับผู้บริโภคก็คือว่าหาแพ็กเกจราคาถูกๆเนี่ยแทบไม่มีแล้วนะตอนนี้ก็คือถูกสุดน่าจะเท่าไหร่อะสามสี่ร้อยห้าร้อยนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหานู่นนี่ต่างๆตามมาที่ก็ไม่มีใครมากำกับดูแลใช่ไหมเนี่ย
เออคือคือต้องเรียนว่ามันมันมันราคาถูกมันหายไปหรือแม้กระทั่งสมัยก่อนเรามีซิมประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าซิมเทพถูกไหมฮะซิมเทพก็คือ โทรไปแล้วเหมาจ่ายรายเดือนถูกมาก ขณะนี้ก็ขึ้นราคา เนาะขณะนี้ก็ขึ้นราคา
อืม
หรือ
นี่
ของแต่ละคนเนี่ย ก็จะถูกโฆษณาอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ ช้าเนี่ย คุณต้องซื้อเน็ตเพิ่ม คือเรียกว่ามันกลายเป็นบริการเสริม
ค่ะ
มันไม่ใช่บริการหลักของเรา ซึ่งเดิมก่อนหน้านี้เราอาจจะ โทร เอ่อ สามร้อยนาที โทร ห้าร้อยนาที เน็ต unlimit
อืมอืม
อะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ขณะนี้มันจะมีเน็ตที่
ค่ะ
เอ่อ อินเทอร์เน็ตที่จำกัดมากขึ้น คือแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ติดตามว่า เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เป็นคนไปบริหารจัดการนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ย ก็แรกๆก็อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมส่งไลน์ก็ไม่ได้ ทำไมโทรไลน์ก็ไม่ได้
อืม
โทร เอ่อ ใช้ Messenger ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ ตอนหลังก็เลยรู้ว่า อ๋อ หรือ หรือแม้กระทั่งถ้าใครใช้ แอปพลิเคชันบางอย่าง อย่างเช่นแอปพลิ
อืม
แอปพลิเคชันบอกทางเนี่ย ก็จะรู้เลยนะฮะว่า
อืม
มันไม่สามารถให้บริการได้ มันกลายเป็นแบบ
อืม มันอาจจะแบบติดติดขัดขัดอะไรอย่างนี้นะมันไม่ smooth อะไรอย่างนี้นะคะอ่านั่นก็คือเรื่องของ
เอ่อถ้าเราเชื่อมต่อ อ่า ใช่ค่ะถ้าเราเชื่อมต่อกับ
คุณภาพในการบริการใช่ไหมคะที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้คุณสาลีค่ะเหลือเวลาสามนาทีค่ะอ่าก็คงจะต้องให้คุณสาลีสรุปนะเพื่อให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เข้าใจว่าจะเห็นว่าผลที่เกิดขึ้นจากการควบรวม
ถ้าเรา ใช่ค่ะใช่
ดี แท็ก และ True เนี่ยก็มีผลแล้วกับผู้บริโภคนะที่ว่าหาแพ็กเกจถูกๆก็แทบไม่ได้บริการต่างๆเนี่ยก็อาจจะติดติดขัดขัดนู่นนี่แล้วทีนี้ถ้าเกิดมาควบรวมอินเทอร์เน็ต เอ ไอ เอส กับ สาม บี บี อีกโดยสรุปแล้วนะ ควรจะยุติการควบรวมเพราะอะไรบ้างค่ะปิดท้ายกันตรงนี้ค่ะ
เอ่อก็ก็มันไม่ได้มีประโยชน์กับผู้บริโภคและผู้บริโภคต้องจ่ายแพงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันผูกขาดมากขึ้น กสทชเนี่ยมีหน้าที่โดยตรงที่จะต้องทำให้เกิดการแข่งขัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะเอ่อกสทชมีหน้าที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นว่ากสทชเนี่ยใช้อำนาจของตัวเองในการควบรวมกิจการประเภทเดียวกัน ก็คือ สาม บี บี กับ เอ เอส ก็เป็นกิจการอินเทอร์เน็ตบ้านถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกิจการประเภทเดียวกันก็เข้าข่าย อยู่ในอำนาจของกสทช กสทช ก็มีอำนาจเต็ม ก็ใช้อำนาจนะคะ เอ่อ แต่ว่าถ้าถามความเห็นขององค์กรผู้บริโภคหรือสภาองค์กรผู้บริโภค เราไม่อยากให้มีการควบรวม เพราะเรามองว่าเมื่อผู้บริโภคได้รับผลกระทบเนี่ย กสทช ควรทำให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์ เนาะ แล้วมันเห็นผลกระทบแล้ว และกสทช ยังไม่ได้แก้ปัญหาเลย ต้องถือว่ากสทช เข้าข่ายไม่ทำหน้าที่หรือไม่นะ กรณีที่ ดี แท็ก และ True ที่ต้องลดราคาภายใน เอ่อ เก้าสิบ วัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ กสทชก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค
อืม
กสทช ยังไม่ได้จัดการ แต่ขณะนี้ กสทช กำลังจะสร้างปัญหาใหม่
อืม
เนาะแล้วก็ยังเรายังไม่ได้เห็นไม่ ไม่ได้เห็นการเรียกว่ามีมาตรการว่าคุณจะป้องกันยังไงถ้าคุณจะอนุญาตหรือคุณจะไม่อนุญาตหรือคุณจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าสาธารณะไม่ได้รับรู้การทำหน้าที่ของกสทช.เลยเพราะฉะนั้นกสทช.ต้อง
อืม
เอ่อเปิดเผยข้อมูลก่อนให้ผู้บริโภคได้รับรู้ว่าถ้าควบรวมแล้วเนี่ยผู้บริโภคได้ประโยชน์อะไร เนาะเอ่อแล้วถ้าผู้บริโภคไม่ได้ประโยชน์กสทช.ก็ควรไม่ควรอนุญาตให้ควบรวมและเราก็เห็นว่าเอ่ออย่างน้อยผู้บริโภคต้องจ่ายแพงขึ้น เอ่อ เก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมก็ถือว่าเยอะสูงอยู่อืม
จากการควบรวม เอ่ออินเทอร์เน็ตในครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจ่ายอยู่เรียกว่า เอ่อสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็ต้องจ่ายขึ้นอีกเอ่อยี่สิบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็เป็นเงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่ผู้บริโภคต้องจ่ายแพงขึ้นและทางเลือกเราก็จะลดลง
ค่ะ
ราคาถูกมันก็จะหายไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคค่ะคุณนงนาถค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเราต้องติดตามต่อไปนะคะว่า กสทชเนี่ยจะใช้อำนาจในส่วนนี้ยับยั้งการควบรวมได้หรือไม่อย่างไรคงต้องรอการประชุมในครั้งต่อไปใช่ไหมเพราะวันนี้ก็คือไม่มีข้อสรุป
เอ่อเท่าเท่าที่เราติดตามวันนี้ยังไม่รับทราบผลการพิจารณาของกสทช.เลยนะฮะว่า
อืมค่ะ
เขาสามารถพิจารณาได้ไหมแต่ว่าก็มีคนมารับหนังสือของสภาองค์กรผู้บริโภคอยู่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวว่าเราติดตามกันต่อไปนะคะคุณสารีคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ